สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่แพรวจะมาสอนวิธีการเล่นแบบง่ายๆ สไตล์พี่แพรวนะคะ กับรุ่น Sony a5100 ค่ะ เป็นรุ่นที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ นั่นก็คือรุ่นที่เป็นกล้อง mirrorless นั่นเอง กล้องรุ่นนี้ถามว่าเล่นยากไหมสำหรับมือใหม่อาจจะยากนิดนึงค่ะ พี่แพรวก็จะสรุปการเล่นแบบง่ายๆ และน้องสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันแบบถ่ายเซลฟี่ฟุ้งฟิ้งสไตล์กล้องแบบแนวนี้ง่ายๆกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยเปิดกล้องค่ะ บริเวณด้านบนนะคะ มันก็จะมีปุ่ม on off ขออนุญาตกดโฟกัสแป๊บหนึ่ง ปุ่มด้านบนนะคะ ส่วนวิธีการเปิดปุ๊บ เราเปิดมานะคะ น้องๆก็จะสามารถเล่นโหมดต่างๆ ได้ อันดับแรกที่พี่แพรวอยากจะให้น้องๆทำเลยนะคะ ก็คือกดปุ่มเมนูตรงนี้ค่ะ กดเข้าไป พอเจอหน้าจอนี้นะคะ ให้กดคำว่าตั้งค่ากล้องค่ะ จากนั้นเลือกไป หน้าที่ 7 ค่ะ แบบนี้ เห็นไหมคะ หน้าที่ 7 จากนั้นนะคะให้น้องๆเลือกคำว่าลูกเล่นปรับผิวนวลอันแรกกดเข้าไปเลยนี่ลูกเล่นปรับผิวนวลมาแล้วจะเจอหน้าจอนี้ถูกไหมพอเจอหน้าจอนี้เรียบร้อย ให้น้องๆมันจะตั้งค่าอยู่ที่ off ข้างบน ให้น้องๆเลื่อนมาอันล่างค่ะ ค่าตัวนี้แหละสามารถตั้งค่าความฟุ้งฟิ้งของผิวได้ก็คือจะมีโหมดมากก็คือ high low แล้วก็ medium อันนี้จะเป็น low LO อันนี้จะเป็น medium อันนี้จะเป็น high ใช่ปะให้ตั้งอยู่ที่ medium ละกัน อันนี้จะเป็นสไตล์พี่เลยนะคะ พี่จะตั้งอยู่ที่ medium ถ้าใครอยากจะให้มันฟุ้งเยอะก็ high ไปเลย อยากจะแบบฟุ้งน้อยก็ low นะคะ พอตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่มโอเคหนึ่งที ค่ามันก็จะบันทึกแบบนี้ อีกอันหนึ่งที่อยากจะให้ทำก็คือเข้าไปที่เมนูอีกเหมือนเดิมปึ๊บ กดอันนี้เหมือนเดิม แล้วก็อยู่หน้า 7 เหมือนเดิมค่ะ แล้วเลือกอันที่ 2 ที่เขียนว่าจัดเฟรมอัตโนมัติ อันนี้แหละ น้องๆกดเข้าไป ถ้ามันอยู่ที่ off ถ้ามันอยู่ที่ auto ถ้ามันอยู่ที่ auto โทษทีค่ะ ให้เปลี่ยนเป็น off การจัดเฟรมอัตโนมัตินั่นหมายถึงเวลาน้องๆถ่ายภาพนะคะ มันจะบันทึกภาพแบบตัดแต่หน้าแบบเซลฟี่มาให้ ซึ่งถามว่าการถ่ายภาพเราใกล้ขนาดนั้นเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นให้ปิดไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือเลือก off โอเค เสร็จเรียบร้อยให้น้องๆกลับไปที่หน้าหนึ่งก็คือกดเมนูค่ะ เลือกอันนี้เหมือนเดิม แล้วเปลี่ยนจากเลข 7 ที่เมื่อกี้พี่แพรวสอน กลับมาที่เลข 1 แล้วเลือกโหมดถ่ายภาพอันแรกค่ะ นี่กดเข้าไปเลย พอเลือกโหมดถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อย น้องๆจะพบกับโหมดต่างๆของกล้องรุ่นนี้ ซึ่งก็มีแบบให้เลือกเล่นเยอะมาก แต่ที่จะสอนนะคะ จะเป็นอันนี้ค่ะ สีส้มนะคะ สีเหลืองก็คือจะเป็นโหมดอัตโนมัติ แล้วก็มีเลขบวก อันนี้ก็เป็นอัตโนมัติเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่ฟุ้งฟิ้งค่ะ เป็นแบบกึ่งกึ่ง auto ทีเดียวอ่ะจะเลือกเป็นอันนี้ โหมดนี้เลือกมาแล้วปุ๊บ เราสามารถปรับเรื่องของโทนสีได้ คือกดปุ่มลงตรงนี้ค่ะ มันจะมีแถบขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันแรกที่อยู่ด้านซ้ายมือสุด จะตั้งอยู่ที่โหมด auto อันนี้มันคือโหมด นอกโฟกัสนี่พอน้องเลือกคำว่านอกโฟกัสเสร็จแล้วปุ๊บนี่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ไอตัวไอสีเขียวๆเนี่ยสามารถปรับได้นะคะถ้ารู้สึกว่าอยากจะให้ ด้านหน้ากับด้านหลังมีความชัดเท่ากันนั่นหมายถึงมันจะไม่หน้าชัดหลังเบลอนะก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนแต่ถ้าชอบบอกว่ามีความอยากได้กล้องหน้าชัดหลังเบลอหนักมากเลือกอันนี้ก็คือล่างสุดนะคะอันถัดมาจะเป็นเรื่องของความสว่าง สำหรับกล้องที่เป็นกล้องปรับได้ด้วยตัวเองแบบ mirrorless แบบนี้ความสว่างมันมีผลนะถ้าน้องอยากให้ภาพขาวแบบเน็ตไอดอลหรือว่าอยากให้ตัวเองแบบไม่เหลืองจนเกินไปอ่ะควรปรับการสว่างให้มันขึ้นมาหน่อยนะคะไม่ควรอยู่ที่ standard แต่ไม่ต้องขึ้นมาเยอะ over นะ ขึ้นมาอยู่แบบนิดเดียวอ่ะ1หรือ2ก็พอไม่งั้นจะดูแบบผีอ่ะ พี่แพรวถัดมา1นะคะ อันถัดมาจะเป็นเรื่องของโทนสีโทนสีต่างๆตัวนี้มันจะเป็นเหมือนแบบ standard ของกล้องเลยก็คือออกจะเป็นโทนส้มๆขาวๆเบาๆถ้าน้องชอบโทนฟ้าดึงลงค่ะเห็นไหมเห็นโทนหน้าพี่แพรวปะถ้าหนูจะเหลืองคือแบบโอ้เหลืองได้อีกเห็นไหมแต่ถ้าจะแบบขาวแบบฟ้าเลื่อนลงมาสักเม็ด2เม็ดก็พอมันจะอมแบบสีที่วัยรุ่นเขาชอบเล่นกันช่วงนี้คือแบบออกแนวแบบ art art vintage vintage อะ <laughs> จะเป็นอมฟ้านะคะโอเคพี่แพรวก็หล่นลงมาสักเม็ดเดียว อันถัดมาค่ะจะเป็นเรื่องของความสดใสเอ๊ะ อยากสดใสมากหน้าแดงแปรสดึงขึ้นไปเลยค่ะ มีความหดหู่ <laughs> หน้าซีดอะเป็นอย่างนี้เลยนะคะก็แล้วแต่ความสดใสในร่างกายของเราเลยถ้าเป็นพี่พี่มีความสดใสอยู่แล้วนะลูกพี่ขอแบบกลางๆแล้วกันสดใสไม่เยอะพอประมาณ อันถัดมาจะเป็นเรื่องของโหมดการถ่ายภาพที่เป็นโทนต่างๆเนี่ยเห็นไหมจะเป็นขาวดำ จะขาวมากขาวน้อยซีเปียดูดสีจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนี่มีความแบบโห เนี่ยเห็นปะฟุ้ง <laughs> อลุ่มอล่วยอลงอเลงกันแบบเต็มไปหมดนะคะ เอาไปปรับใช้แล้วกันมันก็ใช้ได้ภาพสองภาพเนาะเอาแบบชีวิตจริงก็ off ไปแล้วกันลูกไม่ค่อยได้ใช้ค่ะพอเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อย ในโหมดนี้ต้องทำการถ่ายเลยนะคะหลังจากที่ตั้งเรียบร้อยแล้วเพราะถ้าน้องไม่ถ่ายเปลี่ยนโหมดไปโหมดอื่นหรือปิดเครื่อง กลับมาค่า setting ปกติเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ่ายเลยค่ะ
วิดีโอด้วย
สำหรับวิดีโอก็เช่นกันนะคะสำหรับกล้องรุ่นนี้คืออัดแล้ว
หมด
ได้เลยโหมดจะยังค้างอยู่ที่เราตั้งแบบนี้ก็คือน้องกดอัดวิดีโอได้เลยนี่วิดีโอจะอยู่ด้านบน
ภาพสีฟ้าก็จะเป็นสี
สมมติพี่จะอัด ภาพก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะคือที่น้องตั้งไว้แบบไหนของพี่ตั้งไว้อมฟ้ามันก็จะเป็นอมฟ้าและข้อดีของมันคือเนี่ยมันหน้าชัดหลังเบลอแบบนี้ด้วยเห็นปะ คือดีมากวิดีโอก็ดีมากเหมือนกันนะคะเอานี้เอาไปปรับใช้อย่าลืมนะออกไปแล้วมันก็จะยังเป็น ค่า setting เดิมแบบที่เราจะกลับไปเป็นอันเดิมเพราะฉะนั้นถ้าจะมาเล่นอันนี้ก็ต้องปรับใหม่นะคะอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งโหมดที่พี่แพรวแนะนำส่วนโหมดถัดมาค่ะที่อยากจะให้ลองเล่นคือมันก็เก๋เบาๆอันนี้ขออนุญาต
กดเมนูเธอออก
กดออกก่อนปึ๊บ
กดเมนู
ปึ๊บปึ๊บ
กดเมนู
อ่ะเวลาจะออกจากหน้านี้ก็กดเมนูนะจ๊ะ ถ้าจะเข้าไปอีกโหมดหนึ่งก็เหมือนเดิมค่ะ กดเมนู กดอันแรก เลือกไปที่อันแรกเหมือนเดิม เปลี่ยนไปเล่น
เสีย
ขออนุญาตสอนเป็นอันนี้ค่ะ ชื่อโหมด SCN ปรึงปรึงปรึงอันนี้ก็จะเป็นโหมดที่น้องๆสามารถถ่ายภาพได้หลากหลายอีกเช่นเดิมนะคะ
สี่
แต่หนึ่งโหมดที่อยากจะแนะนำให้ลองใช้งานดู มันจะเป็นโหมดที่ถ่ายบุคคล โหมดนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งคือ มันไม่ต้องปรับอะไรมาก เพราะมันปรับไม่ได้ น้องสามารถถ่ายด้วยความง่ายเลยทีเดียวค่ะ แต่สีที่ได้มันความจริงไปหน่อย เหลืองก็คือเหลือง ตีนกาก็คือมาเต็ม เพราะฉะนั้นถ้าจะถ่ายในโหมดนี้ ภาพจะออกมาเป็นเยี่ยงนี้ค่ะลูก ออกเป็นแนวเหลืองๆอ่ะ เดี๋ยวแอบกดให้ดู
ถ้าอยากปรับฟรุ้งฟริ้งก็ไปปรับ High เหมือนเดิม
การปรับฟรุ้งฟริ้งสามารถปรับได้ที่ High เหมือนเดิมก็คือเข้าไปที่เมนู
เหมือนเดิม
แล้วเข้าไปที่หน้า 7 ที่พี่แพรสอนอันแรกเลย นี่ กลับไป7นี่ค่ะ แล้วปรับจากลูกเล่นที่เราตั้งปานกลางเนี่ย เปลี่ยนเป็นเนี่ย High Low บริเวณนี้นะคะ ถ้าจะปรับก็ปรับได้แค่นี้จริงๆสุดแล้ว โหมดถัดมาค่ะที่พี่จะสอนก็คือเข้าไปที่เหมือนเดิม กลับไปตึ๊ดๆๆๆหน้าหนึ่ง
หน้าหนึ่ง
แล้วเลือกโหมดการถ่ายภาพให้เป็นโหมด P ค่ะ โหมด P อาจจะปรับได้ละเอียดมากขึ้น เหมาะสำหรับคนที่ค่อนข้างใช้งานแล้วรู้ว่าตัวเองชอบภาพแบบไหน มีความยังไงกับโทนสีที่ฉันแต่งออกมาและฉันชอบแบบเนี้ย อันนี้จะมีผลนะคะสำหรับโหมด P ของพี่แพรวนะคะ พี่แพรวจะสอนไปเรื่องของการปรับ ถ้าโหมด P อ่ะเอาใหม่นะลูก โหมด P ถ้าเราอยู่หน้านี้เราจะปรับเรื่องของความสว่าง เรากดปุ่มลง มันจะกลายเป็นเลขบวกลบแบบนี้นะคะ อันนี้สามารถทำให้น้องปรับเรื่องของโทนสีได้ ถ้าบวกก็จะสว่างมาก ถ้าลบก็จะลดน้อยลงตามเลเวลที่เราตั้งไว้นะคะ มาถึงเรื่องของ การตั้งค่ากล้อง
หน้าห้า
กดเข้าไปเมนูเหมือนเดิม เปลี่ยนจากเบอร์ 1 เป็นเบอร์ 5 และเข้าไปเรื่องของการสร้างสรรค์ภาพถ่าย ถ่าย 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 กดเข้าไปเลยค่ะ อันนี้แหละจะเป็นโหมดที่ทำให้น้องสามารถปรับค่าต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น อันนี้ที่เป็น Standard นะคะ Standard ก็คือจะกึ่งๆในโหมดก่อนหน้านี้ที่พี่แพรวสอนนะคะ อันถัดมาจะเป็น Vivid คือสีสดเห็นปะ หน้าพี่จะแบบแอบมีความสดขึ้นมาเบาๆ ถ้าอยากสดกว่านี้ปรับตรงนี้ได้นะคะ ก็จะมีเรื่องของแสงเงา เรื่องของจุดต่างๆ ที่เป็นแบบการจะลบริ้วรอยนะคะ หรือว่าจะเป็นโทนต่างๆอ่ะพี่แพรวขอมารีวิวอันนี้ละกัน Portrait อันสุดท้ายเป็น Landscape ก็ข้ามไปนะลูก พี่แพรวขอรีวิวแบบเกี่ยวกับการถ่ายภาพละกัน พอเป็น Portrait แล้ว ที่น้องๆเห็นอยู่จะเป็นเลเวลที่พี่ตั้งไว้นะคะ อันแรกจะเป็นเรื่องของ contrast นี่ contrast คือความคมชัดต่างๆ พอดีมีตีนกาเยอะ ขออนุญาต-3เลยค่ะ ลบสุดเลย ไม่ชอบความชัด ลบสุด อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ อันที่2ค่ะจะเป็นเรื่องของความอิ่มสี ความอิ่มสีนั่นหมายถึงถ้าเอาใหม่ถ้าสมมติเนี่ยเห็นไหมบวก3น้องจะมีความเลือดฝาดสูงมาก แต่ถ้าเป็นแบบสไตล์พี่ชอบวันนี้รีวิวแบบ-1ป่วยซิดๆแบบภาพสีวินเทจเบาๆอ่ะขออนุญาตเป็น-1อันถัดมาจะเป็นเรื่องของความคมชัดเช่นเดิม ถ้าดึงสุดบวก3ชัดปุ๊บเลยค่ะ แต่พี่ขออนุญาตต่ำสุดนะลูก ขอเบลอๆเบาๆอันนี้ตั้งอยู่ในเลเวลที่พี่โอเคแล้ว พี่ก็กดตกลงก็คือปุ่มนี้ถูกปะ ค่าตัวเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งคือน้องปรับไปแล้ว น้องปิดเครื่องเปลี่ยนโหมดเล่นอย่างอื่น กลับมาจะเป็นเลเวลเดิม ถ้าจะกลับมาเล่นในโหมดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการถ่ายจะง่ายมาก และข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคืออัดวิดีโอแล้วมันยังเป็นแบบนี้อยู่อะมันดีมากอะ เดี๋ยวขออนุญาตลองถ่ายนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเลเวลที่พี่ตั้งไว้เมื่อสักครู่ติ๊ง
ผิด <coughs> ล่างสุด
กดผิดอยู่ด้านล่าง <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลเวลเดี๋ยวจะแบบ ลงไปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการแบบเล่นง่ายๆของกล้องรุ่นนี้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่พี่แพรวอยากจะบอกน้องๆค่ะ จริงๆแล้วอ่ะมันมีอะไรอีกเยอะมาก ถ้าน้องรู้สึกว่าโหมดนี้มันเล่นยังไง หรือไม่เข้าใจอะไรยังไง ให้กดตัวนี้ค่ะ มันจะมี question mark เมื่อเรากดไปเรียบร้อยแล้ว มันจะมีคำอธิบายในโหมดนั้นๆ เพิ่มเติมไปอีก เนี่ยมันจะบอกเลยวิธีการเล่นวิธีการสอนต่างๆ แบบการใช้งานเบื้องลึก โอ้โห ละเอียดมาก ลองทำความเข้าใจกับมันแล้วลองใช้ด้วยตัวเองนะคะ อย่าพยายามดูรีวิวเยอะ มันจะงง แล้วพยายามลองเล่นดู แล้วลองปรับในเลเวลที่ฉันสวยแบบเนี้ย รับรองว่าน้องจะได้กล้องที่
Touch screen
รับรองถ่ายได้อย่างเป็นตัวเองแน่นอนนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะฝากไว้ค่ะ กล้องรุ่นนี้ บางคนบอกว่ามันเป็น touch screen ใช่ มันเป็น touch screen แต่น้องต้องกดปุ่มที่อยู่บริเวณหน้าจอ เห็นป้ามันจะมีรูปนิ้ว ปริง ให้มันกลายเป็นสีส้ม ลักษณะนี้นั่นคือการกด touch screen ได้ แต่มันจะ touch screen ได้แค่ในขณะที่เราถ่ายรูปเท่านั้น ข้อดีของมันคือมันจะทำให้น้องอ่ะสามารถโฟกัสของที่ไม่ได้อยากโฟกัส อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราใกล้หน้าเงี้ย แต่เราไม่ได้อยากถ่ายที่แบบติดหน้าเราอยากถ่ายติดข้างหลังที่เป็นหมอนเงี้ย เราเอานิ้วจิ้มช่วยได้ แต่มันจะไม่ดีตรงที่ เราไม่สามารถใช้งานแบบเลือกโหมดอะแล้วแบบเป็นนิ้ว touch screen ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะ มันใช้ได้แค่เฉพาะถ่ายภาพเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากใช้ก็กลับไปปิดที่จุดหน้าจอแบบนี้นะคะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้
หมดแล้ว ต่อไปสองภาพ
เดี๋ยวพี่แพรจะสอนวิธีการส่งภาพด้วยนะคะสำหรับกล้องรุ่นนี้ เดี๋ยวจะให้น้องๆโหลด Application กันก่อนเลยค่ะ พอโหลดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ น้องก็มาที่ตัวกล้องของเรา แล้วก็กดที่ปุ่มเมนูขออนุญาตโฟกัส เลือกที่เมนูปุ๊บ แล้วก็เลือกคำว่าไร้สาย แล้วเลือกอันแรกค่ะ ที่เขียนว่าส่งไปยังสมาร์ทโฟน จากนั้นเลือกอันล่างค่ะ มันจะทำการหา Wi-Fi นะคะ เราก็ไปเปิดตัว Wi-Fi setting แล้วเลือกชื่อเครื่องเราก็คือ 5001 นะคะ มันจะให้เราใส่รหัส password นะคะ เราก็ทำการใส่ขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะคะ พอใส่เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ให้มันเชื่อมต่อกันเลย ตรงนี้มันก็จะเขียนว่าแชร์นะคะ เราก็ไปเปิด Application ที่ชื่อว่า PlayMemories นี่ค่ะ เปิดเสร็จเรียบร้อย ภาพที่เราถ่ายทั้งหมดจะโผล่ขึ้นมา นี่พี่แพรวมี 18 รูป เติ้นจะทำการโผล่ขึ้นมา อยากเอาภาพไหนลงมือถือก็กดสมมติ พี่แพรวเลือกหนึ่งภาพ แล้วก็เลือก copy <laughs> มาแล้วจ้ะ นี่ มันก็ถามว่า copy เสร็จแล้วนะ โอเคไหมโอเค เสร็จเรียบร้อยกดออกไปดูรูปได้เลยจ้ะ รูปจะเข้ามาอยู่ในโทรศัพท์มือถือรูปล่าสุด ง่ายไหม อันนี้เราก็กดยกเลิกออกได้เลยค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไปถ่ายรูปต่ออ่ะลืมว่าเป็น touch screen นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ การส่งภาพและการ
ง่ายไหมคะ
ถ่ายรูปของกล้องรุ่นนี้ง่ายไหม มันไม่ยากอย่างที่น้องๆคิดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์พี่แพรวมาได้ แล้วก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าคลิปนี้อาจจะสอนไม่ได้ครบถ้วนนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการเซลฟี่ ถ้าเกิดว่าอยากให้รีวิวอะไรก็สามารถบอกกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาเวลามารีวิวกันใหม่ให้ ฝากติดตามพี่แพรวด้วยนะ Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะน้องๆเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย